นะคะ
พ่อควานของวันชัย
พ่อควานของ น้องวัน
พ่อของ
สวัสดี
ชัยนะ
แม่
ค่ะ
คะ
ควานเหม็มนะคะ
คุณตาเกตวันนี้เป็นยังไงมั่งคะ
ครับจะเอา
รู้สึกเป็นยังไงมั่งคะ
เจ้าสี่ตัวกลับบ้านครับ ผมจะเอาสี่เชือกกลับบ้านครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาไม่ให้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่าพึ่งน้ำตาออกนะ
ไม่น้ำตาออกหรอกครับผม
อย่าพึ่งน้ำตาออกนะคะ
<laughs>
พ่อเกดอย่าพึ่งนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังพาน้องๆช้างขึ้นรถนะคะ
ตอนนี้ก็ขึ้นรถได้เชือกหนึ่งแล้วนะครับ
ได้เชือกหนึ่งแล้วนะคะ แม่โมโพค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็มีพี่น้องมาเยี่ยมหลายๆคนนะครับ
ก็ทยอยขึ้นทีละตัวนะคะทีละเชือกนะคะ
ผมก็ดีใจด้วยนะครับ
จ้า
เหลืออีก3 เชือกนะคะ
เหลืออีก 3 เชือกครับผม
เหลือ 3เชือกค่ะ
3 เชือกนะคะ
สวัสดีค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็มาส่งน้องๆทั้งสี่เชือกนะคะกลับบ้านเรานะจ๊ะ วันนี้เรามาลาน้องวันชัยเป็นวันสุดท้ายนะจ๊ะน้องมาลา น้องวันชัยกับน้องโมโคนะจ๊ะเดี๋ยวจะขึ้นรถกันแล้วจ้า ดูน้องโมโคของเรานะจ๊ะ วันสุดท้ายแล้ววันนี้น้องโมโค กลับไปอยู่บ้านเราแล้ว น้องโมโค คุณยายจันดีของเรานะจ๊ะยายจันดีจะกลับบ้านแล้ว ดูนะคะการกินของน้องโมโคของเรานะจ๊ะ อย่าให้หักก่อนนะคะ
แม่ปู แม่ยังหรอกแม่ปูหัวกลางมึง แม่แกปูหัวคือยังไงแหละ
โมโคโมโค
มูโพมูโพ อีวันดีซื้อไทยเขาอีวันดี โอ้กูเบื่อยูทูบเบอร์
เดี๋ยวเราจะพาน้องโมโคขึ้นรถก่อนเลยนะคะ ดูบรรยากาศการขึ้นรถของน้องโมโคของเรานะจ๊ะ ยายจันดีดีใจดีใจใหญ่แล้วเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วค่ะคุณยายจันดี ยินดีกับ ช้างทั้งสี่เชือกของเราด้วยนะจ๊ะ ค่ารถของเราก็ครบแล้วได้กลับบ้านแล้วตามกำหนดแล้วจ้า ดูหน้าตาของคุณยายจันดีของเรานะจ๊ะ ไปแล้วแม่โมโคของเรา เดี๋ยวจะต้องดูจากระยะไกลนะคะเพราะว่าน้อง ค่อนข้างจะตื่นคนจ้ะ เป็นกำลังใจให้น้องโมโคด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือ ญาติๆกันนะคะเพื่อนๆนะคะที่มาช่วยลุ้นกันนะจ๊ะช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้น้องโมโคด้วยนะจ๊ะน้องโมโค นี่ค่ะคุณตาเกตนะคะคุณตาเกตเป็น เจ้าของช้างนะคะเจ้าของช้าง น้องวันชัยนะจ๊ะ คุณยายบุญช่วย คุณยายบุญช่วยจะได้กลับบ้านแล้วเย่ๆเป็นกำลังใจให้คุณยายบุญช่วยกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ คุณยายบุญช่วยของเราจ้า น้องโมโคของเรากำลังจะขึ้นรถแล้วค่ะน้อง เราจะให้ยายขึ้นก่อนนะคะ
โมกโมกอะไรนะ
เอามาโมโค
โมกโพ
โมโค โอ้น้องขึ้นรถง่ายมากเลยค่ะโอ้ยอยากกลับบ้านใหญ่แล้วน้องโมโคของเรา คนหลายกระสิตื่นแน่ เราจะพยายามอยู่ไกลๆนะจ๊ะเพราะว่าน้องโมโคจะค่อนข้างตื่นคนค่ะ น้องโมโคเป็นช้างน่ารักนะคะ
มันสูงบ่
เอาโมโค โอ้ยเก่งจังเลย เก่งมากนะคะ น้องอยากกลับบ้านนะคะขึ้นรถค่อนข้างง่ายนะคะโมโคของเรา ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วหนึ่งเชือกโมโคของเรา
หันตูดเลยกลัว เดี๋ยววันดีรู้
นู่นยายวันดีอยู่นู่น นู่นยายวันดีอันนี้อ้วน
อันนี้จันดีอันนี้จันดี
จันดีอันนั้นวันดี
อันนี้จันดี อ๋อจันดีไม่
อันนู้นวันดี
เราเรียกโมโค
เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้องโมโคของเราขอให้น้องเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยจ้า น้องโมโคของเราจ้า น้องโมโคขึ้นรถ อย่างง่ายเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเราแล้วไปกับน้องโมโคด้วยนะจ๊ะ น้องโมโคน่ารักมากเลยค่ะคือวันนี้ขึ้นรถก็ง่าย เชื่อฟังควานดีจ้า สงสัยดีใจจะได้กลับบ้านเรา ดูยายบุญช่วยของเราขึ้นรถจ้า ยายบุญช่วยน่ารักมากเลยจ้า อยากกลับบ้านมากเลย ยายบุญช่วยของเรา ก้าวขึ้นรถจูงขึ้นรถแบบง่ายๆเลยจ้า กลับบ้านเฮาเด้อยายบุญช่วยเด้อ ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยนะจ้า ขึ้นได้แล้ว ยายบุญช่วยของเราขึ้นอย่างง่ายเลยจ้า
Elephant easy to
ดูบรรยากาศคุณยายจันดีนะจ๊ะ
เป็นพี่หรือเป็นน้องเป็นพี่ไหม เพราะว่าเขาอยู่อันนี้ตัวนั้นมัน
คุณยายจันดีของเราขึ้นรถแล้ว
คนเป็นชายข่อยเป็น พี่นั่งเขา
โอ้ยคุณยายจันดีของเราอยากกลับบ้านมากเลยจ้า ขึ้นรถมากเลย ก้าวขึ้นรถเลย
ตัวนี้มันเขามันเป็น
ขอให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ คุณยายเด้อ กลับบ้านเราจ้า ยายจันดีของเราขึ้นรถมา
ผู้ใดเอามาอยู่ในตัวนี้
ง่ายมากค่ะคุณยายอยากกลับบ้าน
ได้คนใดดี
ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะ
โอ้ แล้วก็พี่น้องกันเนาะ
เลยอ่ะมันโยมีนี่ดะตัวนึงมันโยดะ
มันไปมันเป็นคนต่างเขาได้
รับชมไปเรื่อยๆตอนนี้ เราจะ
รถของเราสตาร์ทแล้วค่ะ ดีใจกับเพื่อนๆช้างของเราด้วยนะจ๊ะกำลังจะไปเลยจ้า
แม่ควานก็จะทำการหยุดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีน้องหมาน้องแมวไปด้วยจ้าไปหมดเลยนะคะ กราบยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแม่ควานกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ทั้ง 78 ท่านตอนนี้นะคะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกเชือกเลยนะจ๊ะ
ก็จะทำการปิดไลฟ์ไว้ ก่อนนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจด้วยจ้า
ยังไงแม่ควานก็จะอัพนะคะ
ได้เลยพอดีค่ะเลิกงามยามดี ได้กลับบ้านแล้วทางสินเชื่อของเรา นำทีมโดยคันแรกจ้าแม่โมโค กลับบ้านเฮาเด้อแม่หมอกโพเด้อกลับบ้าน ยังตลอดปลอดภัยเด้อ คุณยายบุญช่วยจ้าเชือกต่อไปคุณยายบุญช่วย ยายบุญช่วยกลับบ้านอยู่บ้านเฮาเด้อยายบุญช่วยเด้อ คุณยายจันดีค่ะ เดินทางปลอดภัยเด้อตาเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อ น้องวันชัยของเราจ้า น้องวันชัยสุดหล่อของเรา